กินยาลดน้ำหนักมาหลายยี่ห้อเกือบตายลดน้ำหนักหนึ่งเดือนสิบกิโลหนึ่งเดือนสิบกิโลตอนนั้นปาภาน้ำหนักหกสิบห้า
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะปาภานะคะค่ะตามชื่อคลิปเลยนะคะวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนักสิบกิโล คำถามมีอยู่ว่านะคะลดไปกี่เดือนคะพี่ภา <laughs> จริงๆลดไปนานมากยาวนานจริงๆอยากจะลุกให้ดูหุ่นอัน slender ของเจ๊วันนี้ก็คือใส่ชุดดำไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมที่ไม่ให้ดูท้องเนี่ยเพราะว่าท้องลายค่ะ <laughs> ก็จริงอ่ะนี่เป็นเรื่องจริงหุ่นเริ่ม slender ขึ้นอะไรไม่สำคัญว่ากี่เดือนจริงๆประมาณหกเดือนได้นะลดสิบกิโลเนี่ยแต่ต่อจากนี้ไปเราจะไม่อ้วนอีกด้วยความมั่นใจต่อจากนี้ไปใครที่เป็นคนน้ำหนักตัวเกินน้ำหนักตัวจะเอาสิบกิโลนี้ออกจากทุกคนให้ได้เลยเพราะว่าเนี่ย train มาอย่างดีลองมาทุกแบบทุกสไตล์ปักหมุดฟังไว้ตรงนี้เลยใครที่มีน้ำหนักตัวเกินนะอยากลดน้ำหนักนะลดได้อย่างแน่นอนแล้วไม่ยากเย็นเหมือนอย่างที่เคยผ่านมา กดติดตามเลยกดยังวันนี้นะคลิปแรกเราจะมาแชร์ก่อนว่าสิบกิโลเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างเนาะเป้าพาน้ำหนักแปดสิบเดี๋ยวให้ดูตัวตนเก่าก่อนนะคะตัวตนเก่าก็จะอืดประมาณนี้นะคะคอติดกันเลยคอติดกันขาเบียดอะไรอย่างนี้เหม็นเปรี้ยวอะไรอย่างนี้คอดำตอนนี้ก็ยังคอดำอยู่นะดูดิมันก็ยังจะมีดำอยู่บ้างก็คือมันดูไม่มีอะไรดีเลยอะคนมีน้ำหนักตัวเกินนึกออกไหมเกินนะไม่ใช่ว่าไม่เกินเราไม่พูดถึงคนที่ไม่เกินแล้วแบบเอวเอาไม่ใช่น้ำหนักสี่สิบห้าแล้วบอกอุ้ยวันนี้ดูอ้วนจังไม่นะคะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเราสำหรับคนที่ตัวเกินจริงๆแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบประมาณนี้ให้ดูตัวตนเก่าก่อนแล้วตอนนี้เจ็ดสิบแล้วตอนนั้นมันแปดสิบใช่ไหมมันก็จะมีความอืดเบอร์นั้นทำทุกวิถีทางอยากลดน้ำหนักมากเพราะปัญหาต่างๆที่บอกมาเหนื่อยง่ายนู่นนี่นั่นนะแต่จะบอกว่าสูตรเนี้ยออกกำลังกายน้อยมากแทบจะไม่ได้ออกแต่ก็ออกบ้างอะนะแต่ว่านิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันง่ายมากสำหรับคนขี้เกียจอย่างเราเราจะบอกเลยว่าน้ำหนักตัวแปดสิบขึ้นไปแล้วอะความขี้เกียจจะเข้าครอบงำอย่างแน่นอนเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะตื่นเต้นนะตื่นเต้นโอเคอย่างแรกเลยเป้าพาจะบอกก่อนเลยว่าอย่างแรกที่ผ่านมานะไม่เอานะเล่ายาวเอาสั้นๆแล้วกันเป้าพากินมาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น shake โปรตีน shake นะคะแบบนี้เนาะโปรตีน shake ขึ้นมามันก็จะมีแบบเอ่อทดแทนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้กินไปลดไปสี่โลนะรู้สึกว่าแต่ไม่ถูกจริตกับเราอ่ะคนไทยอย่างเราอ่ะมันต้องกินอะไรแซ่บๆนัวๆนึกออกไหมเราจะกินแต่น้ำๆอย่างเดียวก็ไม่ได้อ่ะอาหารคลีนอ่ะนี่อาหารคลีนนะอาหารคลีนหลากหลายรูปแบบปาภาก็กินมาหลายยี่ห้อมากๆก็กินแล้วมันก็อิ่มอร่อยจริงแต่ว่ามันไม่อีรันยั่งยืนเราจะให้กินอาหารคลีนตลอดไปตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ โปรแกรมหลังจากนี้ที่ปาภาจะแชร์เนาะเดี๋ยวจะพาไปซื้อของว่าซื้ออะไรมาต้องมาทำเองนะตามท้องตลาด no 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 มันไม่มีอะไรแบบนั้นนะและจะบอกอีกอย่างว่าสำหรับเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยระบบเผาผลาญไม่เท่ากันสำหรับคนที่อ้วนกับคนที่ผอมไม่เท่ากันเราต้องทำความเข้าใจตรงนั้นบางคนบอกว่าไม่ครับผมกินอันนี้ต้องข้าวต้องสามจานครับผมยังไม่อิ่มเลยกับเรากินแค่สองคำอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้หรอครับมันต่างกันนะคะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ตั้งแต่โตขึ้นมาน่ะจนมาถึงอันนี้ปาภาอายุสามสิบสี่นะคะตอนนี้คือเราขึ้นเลขสามแล้วนึกออกไหมเลขสามแล้วมันจะมีระบบเผาผลาญที่พังไปนะคะเรากินบิงซูนู่นนี่นั่นไปเยอะนะมันพังค่ะมันไม่ยอมเผาผลาญกินเข้าไปก็ค้างเติบเป็นไขมันอยู่ในร่างกายอย่างแน่นอนเนาะปาภากินทุกอย่างมาแล้วแต่วันนี้เราจะมาแนะนำในการกินอย่างไงให้ไม่อ้วนเราจะพาไปกินไปกินร้านอาหารก็ได้ไปกินอะไรก็ได้แต่เราไม่อ้วนแล้วอ้าดีป่ะจะพาไปกินอะไรที่แบบถึงมันจะดูอ้วนแต่เราไม่อ้วนแล้ว <laughs> เพราะว่าเราเลือกกินแต่เราจะต้องเชื่อทุกอย่างที่ตัวเราทำเนาะถ้าเป็นไม่ได้อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันอยากให้ออกกำลังกายสองวันนะคะหรือว่าไม่ได้ออกเลยก็ไม่เป็นไรสำหรับสูตรนี้นะสิบกิโลออกจากร่างกายเราได้อย่างแน่นอนแต่มันก็จะเรื่อยๆมันจะลดลงไปเรื่อยๆอ่ะหลังจากเนี้ยมันจะไม่แบบไม่อยู่ตัวแล้วแต่เราจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเนี่ยมันจะได้อ๋อบอกอีกอย่างว่าผลสุดอ่าสุดท้ายเนี่ยโปรแกรมสุดท้ายที่ปาพาเข้าเนี่ยมันเป็นของพี่คนหนึ่งที่เขาแบบเขาดูแลสามเดือนเขาจะบอกว่าเราต้องกินยังไงแบบไหนแบบไหนแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ช่วยเราเตรียมอาหารนึกออกไหมเขาไม่ได้ช่วยเราเลือกอะไรเลยเขาแค่บอกว่าต้องกินเท่าไหร่ชั่งเท่าไหร่แบบไหนเพราะฉะนั้นสูตรที่ปาพากินทุกคนต้องเอาไปปรับใช้ถ้าไม่อยากเสียเงินนึกออกไหมน้ำหนักตัวเท่านี้กินเท่านี้ได้แต่น้ำหนักตัวเกินกว่านี้กินเท่านี้ไม่ได้จะไม่อิ่มน้ำหนักตัวน้อยกว่านี้กินเท่านี้ไม่ได้เพราะจะอิ่มเกินไปป้าภาก็ลดมาหลายรูปแบบมากกว่าจะได้สิบกิโลนี้ใช่ไหมทั้งกิน shake อาหารคลีนอดข้าวโอเคอดข้าวนี่เราห้ามอดข้าวเด็ดขาดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะร่างกายจะคิดว่าเราอ่ะกำลังจะถึงช่วงวิกฤตเขาจะกักเก็บไขมันไว้อ๋อที่บอกนี่คือการลดเนี่ยเราจะมาลดไขมันด้วยนะไม่ได้ลดกล้ามเนื้อเราจะให้ดูรูปไขมันค่ะอันนี้ไขมันสองกิโลและอันนี้กล้ามเนื้อสองกิโลเห็นไหมคะแตกต่างกันเยอะเลยเห็นไหมคนละเรื่องเลยถ้าเราเอาไขมันออกไปเท่ากับว่าเราเอาสองกิโลนี้ออกไปจากร่างกายเลยแต่ถ้าเราเอาโปรตีนออกไปจะเท่ากับโปรตีนสองอันน้อยนิดของเราที่มีอยู่น้อยนิดอยู่แล้วเราก็ต้องเอาออกไปอีกนึกออกไหมมันก็จะยิ่งแบบยิ่งย่ำแย่ คือเรามีอยู่เท่านี้อยู่แล้วไขมันสักนี้กล้ามเนื้อแค่นี้แต่สิ่งที่ลดไปคือกล้ามเนื้อและจะบอกก่อนเลยว่าการที่ออกกำลังกายนะคะเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะมันทำให้ร่างกาย fit and firm เราต้องลดน้ำหนักแบบโปรแกรมนี้มาประมาณสักเดือนสองเดือนก่อนแล้วค่อยออกกำลังกายแบบหนักหน่วงเพราะมันจะได้ให้ร่างกายเรากระชับตอนนี้จะพูดเลยว่าท้องเปาผ่ามันย่นย่นและเอวอ่ะตอนนี้ต้องใส่เข็มขัดแล้วเสื้อผ้าใส่ไม่ได้เลยจากไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้ใส่ไซส์ใส่ M ได้แล้วนะ M ของผู้หญิงได้แล้วเนาะโหสุดยอดมากๆเลยเห็นไหม ร่างกายสัดส่วนของเราก็ปรับไปตามรูปแบบอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคลิปถัดไปปาปาภาก็จะพามาทำอาหารด้วยนะคะอาหารสำหรับลดไขมันนะไม่ใช่อาหารคลีนนะคะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างแน่นอนเนาะเราก็จะมาลดไขมันตรงจุดต่างๆของเราแล้วเราก็จะมีการ fit and firm อะไรต่อไปนะใครที่เป็นคนน้ำหนักตัวเกินกดถูกใจไว้ให้ดีนะคะแล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครปาปาภาก็จะมาทำเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นเพราะปาปาภาเห็นแล้วว่าในชีวิตประจำวันของเราอะโปรตีนเราอะมันกินน้อยมากกว่าคาร์โบไฮเดรตอีกสูตรง่ายๆของตอนนี้ก็คือถ้าใครฟังแล้วเราก็คงได้ยินกันมาจนชินเนาะก็คือการกินโปรตีนมากกว่าคาร์โบไฮเดรตแต่จุดมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นคนที่ไม่เป็นเลยอย่างปาปาภาไม่เคยชั่งเลยกินไม่เคยรู้เลยว่ากินอะไรเข้าไปเท่าไหร่กี่แคลเราไม่นับแคลนะเรานับเป็นกรัมซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากตัวเองแล้วมันงงมากการที่แบบว่าเราจะต้องชั่งไก่เหรอเราต้องชั่งปลาแซลมอนเหรอสมมุติเราไปกินซูชิอย่างเงี้ยเราต้องเอาพวกนั้นมาชั่งเหรอแล้วพกตาชั่งไปเองเนี่ยนะมันไม่ดูแบบตลกเหรอนึกออกไหมแต่เราก็จะทำแบบนั้นป้าพาไปก็อาจจะเอาไปชั่งให้ดูแต่ทุกคนไม่ต้องชั่งเราก็กะเอาสมมุติป้าพาบอกว่าเราจะกินปลาแซลมอนได้เท่าไหร่ร้อยกรัมเท่ากับกี่ช้อนหรือร้อยกรัมประมาณเท่าเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าอ๋อร้อยกรัมมันประมาณเท่านี้นะปลาแซลมอนเนาะเรากินได้แค่นี้อ่าคาร์โบไฮเดรตกินสี่สิบเอ็ดกรัมเท่าไหร่สองคำแต่เราจะเอาพวกข้าวโพดมาทดแทนข้าวโพดอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีละเอียดมากไปกว่านั้นเนาะก็ฝากติดตามไว้ให้ดีนะคะสำหรับปาปาภา สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เราก็จะผอมกว่านี้อย่างแน่นอนจริงๆแล้วเป้าหมายอะเอาจริงเลยนะอยากได้ห้าสิบห้าเท่าเดิมอยากได้ห้าสิบแหละ อยากได้ห้าสิบอะเคยน้ำหนักตัวห้าสิบเท่านั้นนะคะให้ดูรูปให้ดูรูปตอนห้าสิบค่ะเป็นไงคะโอ้โหหลายรูปสวยโอ้โหน่ารักไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนทำไมดูดีขนาดนี้นะตอนห้าสิบแต่ยังมีความโทรมอยู่ลดน้ำหนักนี้เราจะไม่โทรมอย่างแน่นอนนะคะป้าพาเคยกินยาลดน้ำหนักด้วยซึ่งไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมเคยกินยาลดน้ำหนักมาหลายยี่ห้อเกือบตายลดน้ำหนักหนึ่งเดือนสิบกิโลหนึ่งเดือนสิบกิโลตอนนั้นปาปาภาน้ำหนักหกสิบห้าค่ะแล้วเขาก็แนะนำให้กินยาลดน้ำหนักนี้ปาปาภาก็กินไปกินเช้าสองกลางวันสองเม็ดเย็นสองเม็ดเป็นหกเม็ดนะต่อวันปาปาภาก็กินแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไปแต่มันก็ดูดีดๆอ่ะเหมือนยาบ้านึกออกไหมดีดๆหมายถึงว่าเราดูทำกระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยเดือนนั้นปาปาภาลดน้ำหนักไปทั้งหมดห้าสิบห้าจากหกสิบห้าเหลือห้าสิบห้าโอ้โหปาปาภาดีใจมากเลยรู้สึกแบบแต่หน้าตอบอย่างเงี้ย ตาตอบแบบตอบมากอะตาแบบอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเราจะเอาเหมือนยาเบื่อหนูอะให้หนูมันค่อยๆมันจะมีส่วนผสมของยาเบื่อหนูดีนะไม่ตายนึกออกไหมไม่ทันไรนะหลังจากนั้นนะเขาออกข่าวเลยว่ายาเนี้ยเป็นยาอันตรายแล้วพอปาปาภาลดถึงห้าสิบห้าถูกไหมปาปาภาก็เด้งมาแปดสิบนี่แหละคิดดูกี่โลสิบห้ากิโลเด้งมาที่แปดสิบกิโล แล้วไม่ลดอีกเลยไม่ไม่ลงไปเลยนี่ใช้เวลาเกือบแปด แปดปีแปดปีที่น้ำหนักไม่ลดเลยแปดสิบกิโลมาแปดปีแล้วค่ะฮัลโหลแล้วเพิ่งจะมาตอนนี้แล้วปาภาก็ทำคลิปนี้มาก็เพื่อให้ทุกคนได้รู้เนาะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอะเราสามารถทำได้เราไม่ใช่เป็นคนอ้วนที่จะโง่ด้วยต่อจากนี้ไปนึกออกไหมเจ็บใจตัวเองเหมือนกันที่ตัวเองอะปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักตัวแปดสิบมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วแล้วปาภาก็มีน้องคนหนึ่งที่น้ำหนักร้อยกว่าโลแล้วปาภาให้เขากินโปรแกรมนี้หรือว่าทำแบบที่ปาภาทำก็คือการเลือกกินได้มากขึ้นน่ะน้ำหนักเขาลงไปแล้วจากหนึ่งร้อยยี่สิบโลเหลือหนึ่งร้อยสิบสองแล้วแปดกิโลแล้วเหมือนกันเขาก็น้ำหนักแต่อย่าลืมว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะจะลดเร็วช่วงแรกๆแต่ต่อไปมันจะเริ่มแบบอยู่ตัวอะไรปาภาก็เริ่มรู้สึกว่าอยู่ตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ เจ็ดสิบจุดสอง เจ็ดสิบจุดสี่ ก็คือสี่ขีดสองขีดอะนะไม่ลงไปหกสิบเก้าสักทีตอนนี้ก็อยากได้หกสิบเก้ามาทำคลิปนี้เพื่อให้ตัวเองลงไปได้เรื่อยๆด้วยโอเคมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชั่งน้ำหนักแต่ตอนนี้คือกินข้าวไปแล้วนะก็ไม่เป็นไรชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนว่าวันนี้น้ำหนักปาภาเท่าไหร่แล้วเราก็จะมาเริ่มไปอีกสิบกิโลเท่ากับหกสิบหรอฮัลโหลจริงเหรอ <laughs> จะได้จริงเหรอไม่รู้สินะแค่เจ็ดสิบนี่ดีใจมากแล้วดีใจมากๆแล้วนะคะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ปาภาน้ำหนักเท่าไหร่กันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักดูเดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าช่วงตัวปาภาก็ประมาณนี้เนาะเรามาลองดูกันว่าปาภาจะน้ำหนักเท่าไหร่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม นะคะก็วันนี้นะคะวันที่สองตุลาค่ะปาภาน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้มีกำลังใจมากขึ้นไหมในการลดน้ำหนักนะลดได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราจะทำให้ดูในคลิปถัดๆไปอีกทีว่าเราจะกินอะไรยังไงได้บ้างเนาะแล้วก็เพื่ออะไรยังไงนะคะฝากกดติดตามไว้ให้ดีถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ